ตำนานกระหัง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ แถบชนดมีชายหนุ่มชื่อมั่น เขาเป็นคนขยันขันแข็งแต่ยากจนข้นแค้นวันหนึ่ง มั่นบังเอิญไปพบกับหมอผีผู้เรืองวิชาหมอผีเห็นแววในตัวมั่น จึงยื่นข้อเสนอที่จะเปลี่ยนชีวิตเขามั่นตกลงโดยไม่ลังเล โดยหารู้ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเขาไปสู่เส้นทางอันมืดมิด หมอผีเริ่มถ่ายทอดวิชาอาคมให้มั่น เขาสอนคาถาแปลกประหลาดวิธีปรุงยา และพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัวมั่นเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ด้วยความหวังว่าจะได้เป็นผู้มีอำนาจและร่ำรวย เขาทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการฝึกฝน จนกระทั่งละเลยการทำมาหากิน และเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม ในที่สุดมั่นก็สำเร็จวิชา เขาได้รับมอบปีกที่ทำจากใบตาล และกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุน้ำมันวิเศษ หมอผีบอกว่า เมื่อมั่นทาปีกด้วยน้ำมันและท่องคาถา เขาจะสามารถแปลงร่างเป็นกระหัง บินไปยังที่ต่างๆได้อย่างอิสระมั่นดีใจมาก เขาไม่รอช้าที่จะทดลองวิชาใหม่ คืนนั้นมั่นแอบออกจากบ้านเขาไปในทุ่งนาอันเงียบสงัด ทาน้ำมันวิเศษลงบนปีกใบตาลแล้วเริ่มท่องคาถา เสียงของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มรู้สึกถึงพลังอำนาจที่ไหลเวียนอยู่ในตัวปีกใบตาลกางออก และเขาก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า มันบินไปทั่วหมู่บ้าน เขาใช้พลังของกระหังเพื่อขโมยของชาวบ้าน และสร้างความเดือดร้อนไปทั่วผู้คนหวาดกลัวกระหังเป็นอย่างมาก พวกเขาพากันปิดบ้านเงียบไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน ข่าวลือเกี่ยวกับกระหังแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้หมู่บ้านตกอยู่ในความหวาดผวา ความเดือดร้อนของชาวบ้านไปถึงหูของพระสงฆ์รูปหนึ่ง ท่านเป็นผู้มีศีลธรรมและเมตตา ท่านตัดสินใจที่จะช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากความหวาดกลัว ท่านเดินทางมายังหมู่บ้าน และเริ่มสืบหาที่มาของกระหัง ท่านสอบถามชาวบ้าน และสังเกตพฤติกรรมของผู้คนในหมู่บ้าน ในที่สุดพระสงฆ์ก็รู้ว่ามันคือกระหัง ท่านจึงวางแผนที่จะกำจัดเขา ท่านรวบรวมชาวบ้าน และสอนวิธีป้องกันตัวจากกระหัง ท่านบอกให้ชาวบ้านทำเครื่องรางของขลังและสวดมนต์ภาวนา เพื่อให้พ้นจากอันตราย นอกจากนี้ท่านยังวางแผนที่จะจับตัวมั่นมาลงโทษ คืนหนึ่งพระสงฆ์และชาวบ้านวางกับดักกระหัง พวกเขาใช้เชือกมนขึงไว้ในทุ่งนา และซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ เมื่อมั่นบินผ่านมาเขาก็ติดกับดักทันที ชาวบ้านกรูกันออกมาจับตัวเขาไว้มั่นพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ พระสงฆ์นำตัวมั่นไปที่วัดท่านเทศนาสั่งสอนเขา และขอให้เขากลับตัวกลับใจ มั่นสำนึกผิดกับการกระทำของตนเอง เขาสัญญาว่าจะไม่กลับไปทำร้ายชาวบ้านอีก พระสงฆ์จึงทำพิธีถอนอาคมออกจากตัวมั่น ทำให้เขาไม่สามารถแปลงร่างเป็นกระหังได้อีกต่อไป มั่นกลับมาเป็นคนเดิม เขาตั้งใจทำมาหากินและช่วยเหลือผู้อื่น เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านอีกครั้ง เรื่องราวของกระหังกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ผู้คนละเว้นจากอบายมุข และดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ถึงแม้ว่ามั่นจะกลับตัวกลับใจแล้ว แต่เรื่องเล่าของกระหังก็ยังคงเล่าขานกันต่อไปในหมู่บ้าน ผู้คนยังคงหวาดกลัวผีร้ายที่บินได้ด้วยปีกใบตาล เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่าอำนาจที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง มักนำมาซึ่งความหายนะ และการทำความดีเท่านั้นที่จะนำพาความสุขมาให้ และนั่นก็คือตำนานกระหังผีร้ายที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อความดีงามเรื่องราวนี้ยังคงเป็นที่จดจำ และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท